ตัวผมเองเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า ปี ภรรยา สี่สิบเก้า เธอบอกว่าเธอหมดความต้องการทางเพศแล้ว
ค่ะ
จะมีวิธีแก้ไขเรื่องนี้ให้ลงตัวยังไงไหมครับ
อืม อืม
คือจะมีอะไรกันเนี่ย แต่ก็มีได้นะคะ แต่ว่าภรรยาเนี่ยเขาก็บอกว่าเธอเนี่ยจำเป็นต้องฝืนใจ กลัวเธอเองเนี่ยจะไม่มีความสุขด้วยครับ
อืม
คือแคร์ความรู้สึกของภรรยามาก จะแก้ที่ภรรยาได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
สำหรับผมตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยแค่อาทิตย์ละครั้งเนี่ยผมก็ว่าได้แล้วพอใจแล้ว
ก็อาจจะต้องลองคุยกันก่อนเนาะ เบื้องต้นก็คุยกันทั้งสองคนเลยค่ะว่า เอ๊ะ ที่แบบว่าหมายถึงแบบ
อืม
ไม่มีความต้องการหรือหมดความต้องการเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรเนาะ โอเค ในเรื่องของ เอ่อ พออายุมากขึ้นน่ะค่ะ มันก็อาจจะ เขาเรียกว่าของผู้หญิงเนาะ อาจจะมีความต้องการด้านเนี้ยที่มันลดลง อ่า เมื่อเทียบกับผู้ชายนะคะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะ เป็นหลักเลยนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าฮอร์โมนเพศหญิงอะค่ะ มันจะสร้างน้อยลงนะคะ จริงๆมันสร้างน้อยลงแต่เราอายุ
อืม
ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะสร้างน้อยลงเรื่อยๆเนาะ แล้วก็วัย สี่สิบเก้า ปีอะค่ะ ก็ต้องดูว่า เออ เป็นวัยที่ใกล้หมดประจำเดือนหรือว่าหมดประจำเดือนไปแล้วเนาะ เพราะว่า
อืม
เอ่อ ปกติโดยเฉลี่ยนะคะ ผู้หญิงนะคะ ไทยเนี่ยก็จะประมาณหมดประจำเดือนประมาณสักอายุ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด ปี ทีนี้พอเขาเรียกว่าเป็นวัยที่หมดประจำเดือนนะคะ
ค่ะ
ฮอร์โมนมันลดลงแน่นอนเนาะ ทีนี้พอฮอร์โมนเพศลดลงอะค่ะ เรื่องของความต้องการก็อาจจะน้อยลงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุนะคะ หรือว่า
อืม
บางทีแบบโอเค อายุเยอะแล้ว แล้วเราก็อาจจะโฟกัสกับเรื่องอื่น เรื่องการงานเนาะ หรือว่าเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการ เอ่อ เรื่องการมีเซ็กส์บนเตียงนะคะ ก็อาจจะทำให้ ไม่ใช่ไม่รักอะ แต่ว่าคือหมายถึงว่าก็ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรพวกนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าลองคุยกันแล้ว อ่ะ เป็นจากสาเหตุอะไรใช่ไหมคะ แล้วถ้ารู้สึกว่าโอเค แฟนเนี่ยอาจจะใกล้หมดประจำเดือนแล้ว หรือหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ ก็ไปหาคุณหมอได้นะคะ เพื่อไปตรวจดูเนาะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการให้ฮอร์โมนทดแทนหรือพวกนี้ก็ได้นะคะ
อืม
หรือบางทีเนี่ยเวลาที่ ผู้หญิงนะคะ เขาหมดประจำเดือนนะ หรือใกล้ที่จะหมดประจำเดือนนะคะ อาจจะมีเรื่องของช่องคลอดแห้งนะคะ หรือว่าเจ็บเวลาที่มีเพศสัมพันธ์นะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้ไม่ได้อยากที่จะมีเซ็กส์ เพราะว่ามันมีอาการเจ็บ มันไม่สนุก
อืม
มัน มันเจ็บอะค่ะ เออ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ รู้สึกว่า เออ ไม่ได้อยากมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะทีนี้ก็ต้องเราลองคุยกันก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลองไปหาคุณหมอที่ใกล้บ้านดูค่ะเพื่อ เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาด้านนี้นะคะ
อืม
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร